โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
Ranking
เย้
เย่เฮียอะไร
อะไร
สำหรับสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ทำ
อ่า
สัปดาห์นี้ก็ไม่ทำ
ทำดิต้องลงแล้ว
กับ10อันดับไรเดอร์สีแดงสุดงาม
โอ้โห
เพราะว่าไรเดอร์กีเนี่ยเขามาไงเขาสีแดงเขาสวยมากเลยต้องติดอันดับนี้เลยอันนี้ขอ spoil หน่อย
ใช่ แน่นอน ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครติดกันบ้างไปดูเลยไป
อันดับที่10ครับ Kamen Rider โกดธงคงบูทดามาชีนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าธงคงบูธทามาชี่เนี่ยเป็น
ครับผม
Kamen Rider ที่ดีไซน์สวยมากเพราะดีไซน์โกเนี่ยมันสวยอยู่แล้วไงคุณใจครับ
ยังไงอ่ะ ครับผม
และพอเวลามาเป็นสีแดงด้วยและตาของเขาเนี่ยไม่ใช่กลมๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โอ้โห มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นตาแบบเหมือนเปลวไฟ
เออ
เขาเรียกว่าได้รับพลังจากพ่อมาต่อชีวิตไงทำให้ลูกเขาเนี่ยกลายเป็นร่างสีแดงทมิฬ
โอ้โห ครับผมเพราะมันเดรัจฉานมาก
อ่ะ มันเดรัจฉานยังไงวะสีแดงสวยอย่างนี้มึงมาเดรัจฉานยังไง
มันทำให้พ่อเนี่ยตายอีกครั้งหนึ่ง
พ่อมันหายไปนานแล้ว
เอาล่ะ
แล้วมันเพิ่งกลับมาก็เลยให้ชีวิตลูกและคราวนี้ลูกได้กลายเป็นร่างสีแดงแต่ว่าตอนนี้สีแดงไม่ใช่สีแดงธรรมดานะเป็นแดงกร่ำ
ครับผม ครับ ครับผม แดงอะไรอ่ะ ผมว่าแดงเดรัจฉาน
เพราะว่าเดรัจฉานไงไฟมันร้อนแรง
ใช่
ตอนเราดูตอนแรกเนี่ยเฮ้ย มีความสุข
เออใช่
ที่ได้ดูพอเราจ้องมันนานๆเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เรารู้สึกว่าเรา happy
เอ อ
เราตาหวานขึ้นเราเยิ้มขึ้น
ใช่ครับอันนั้นผมว่าดูดไปแล้วดูไปฮะ
<laughs>
อันดับที่9ครับ Kamen Rider Build Rabbit Rabbit Form นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider Build Rabbit Rabbit เนี่ยเป็นการอัปเกรดร่างขึ้น
ยังไงอ่ะ ใช่ฮะ
ให้สามารถเอาชนะไอ้ Kamen Rider โลกได้
ใช่ครับผม
เพราะว่ามันโลกมาร์กไงเขาก็เลยต้องใช้ร่างนี้แหละ
เออ ใช่ฮะ
มี2ร่างด้วยกัน
ยังไงคุณมอส
มีร่างแท้งกับร่างแรบบิทแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงสีแดงเนี่ยต้องร่างแรบบิทเท่านั้น
เออ ใช่ครับ
เพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นสีแดง
ครับ
ดวงตาเขาโฉบเฉี่ยวและด้านหลังเขาเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนเป็นการอัปเกรดร่างฮาร์ดเซิร์ตฟอร์ม
เออ อะไรอ่ะ หาศาสตร์ฮะ
โอเค <laughs> ด้วยความที่เขาเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนมันเพิ่มเติมชุดเกราะ
ใช่ไง
ร่างฮาร์ดสารเนี่ยเท่แบบนี้แล้ว
เออ ครับผม
มาเติมเกราะเข้าไปเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันเท่กว่าแล้วร่างนี้มันสามารถเป็นกระต่ายได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
ให้เหมือนกับเป็นกระต่ายที่มันสามารถกระโดดไปไหนมาไหนได้
สังเกตไหมครับว่าสีแดงเนี่ยกับสีเหลืองเนี่ยมันเข้ากันมากเพราะมีสีเหลืองอยู่ตรงกลาง
ยังไงอ่ะ เออ
ตรงตาเนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่อน
เออใช่
เขาเรียกเป็นสีมาเจสตา
มาเจนต้าหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็สีเหลืองสลับกันไปก็ถือว่างดงามและด้านหลังนี่มีปีกด้วยเพราะว่ากระต่ายมีปีกไงบินได้
ครับผม ครับผม ใช่ฮะ มันกระโดดสูงหรือเปล่า
โอเค
บินอะไรมึงฮะอันดับที่8ครับ Kamen Rider กีดบูทมาร์คทูนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าร่างใหม่ของกีที่โผล่มาในปัจจุบันเนี่ยยอมรับเลยว่าเอ้ยดูว้าวมากทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง
ยังไง อะไรอ่ะ
CG
ครับผม
และก็ภาพรวมอะไรต่างๆนานาด้วยความเป็นสีแดงทั้งตัวแล้วก็อมเหลืองนิดๆกรงเล็บเนี่ยแล้วก็ข้อเท้าตรงเล็บตีนเนี่ยก็เป็นสีเหลืองๆอ่อนๆ
ครับ เออ ครับผม ใช่ฮะ
นะและดวงตาก็เป็นสีทองด้วยกัน
เออ
แล้วก็ดูหน้าตาจะเป็นขีบขาวๆแซมเล็กๆน้อยๆดูรวมตัวดูเข้ากันดี
ใช่อันนี้คือแบบว่ามันอัปเกรดทั้งหมดไง หน้ากากด้วยรวมถึงชุดเกราะด้วย
แล้วรวมถึงไอพ่นเทโบที่อยู่หน้าด้วยเขาเรียกว่าชอบ
ใช่ครับผม
headbutt คือว่าตัวให้ไปนะแต่ว่าหน้าไปแล้ว
<laughs>
แต่ว่าร่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามี2ฟอร์มไม่ว่าจะเป็นร่างแบบว่าคนใช้ธรรมดา
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ร่างเป็นกระต่าย
เป็นจิ้งจอก
เป็นจิ้งจอก5หาง
เขาเรียกว่าเป็น
Beast Mode เป็นจิ้งจอกที่มี5หางแต่ว่าถ้าเกิดว่า9หางเนี่ยก็จะคล้ายกับนารูโต้ไป
เออ ใช่ครับผม นารูโตะฮะ
โอเค
นารูโตะพ่อไง อันดับที่7ครับ Kamen Rider จิน Burning Falcon นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider จินเนี่ยร่างแรกดูสวยแต่ว่าพอมาอัปเกรดเป็นร่าง
อ่า อ่ะ เออ
Burning Falcon เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ดูมีเสน่ห์มันเหมือนมันมีชุดเกราะมันมาติดตามไหล่ตามตัว
ครับผม
มันทำให้ดูเลอะเทอะเละตุ้มเป๊ะไปหมด
แล้วมึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ย
แต่ว่ามันดูสวย
อ๋อครับผม
ถ้าเกิดมองนานๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ดูรกนะ
ใช่ไง
มันดูสกปรก
คุณมอสสกปรกอ่ะ
<laughs> แต่ว่าดวงตาเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับสีฟ้าคราม
ครับผม
คล้ายๆกับสีเขียวคราม
ใช่ครับผม
นะครับเอาจริงนะ
เออยังไงอ่ะ
มันเหมือนกับเป็นการเพิ่มชุดเกราะความเหลี่ยมของชุดเกราะและก็หน้าตาที่ดูเหลี่ยม
ครับผม ใช่ผม
ทำให้เราดูเสร็จปุ๊บเลยเฮ้ย
อะไรวะ
เรามีความสุขที่ได้ดู
แต่ดูมากๆเลยอาจจะเป็นทุกข์ได้เพราะมันซ้ำซากไง
เพราะอะไรครับ บางทีก็งี่เง่า
เออ
เขาร้องหาแต่พ่อ
ใช่
แต่พ่อกับลูกเนี่ยสองหน้าเนี่ยพอๆกันเลย
<laughs> มโนอะไรขึ้นมาเองหรือเปล่า ใครไปติดตั้งบอกว่าเป็นพ่อลูกใครบอก อันดับที่6ครับ Kamen Rider เซเบอร์คิมสันดากอนนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าร่างคิมสันดากรเนี่ยเป็นร่างที่เป็นคนไทย
ครับผม ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าดากรไงรู้จักสยามพารากอนไหม
เออใช่ <laughs>
<laughs> แต่ว่ารอบนี้ใบหน้าจะเป็นการไล่เฉดสี
ใช่ฮะ
มันจะเป็นไม่ใช่แบบสีเหลืองตัดเลยนะแต่ว่ามันจะเป็นการไล่สีขึ้นมาก็ชุดก่อนเนี่ยคล้ายๆกับมังกร
ยังไงอ่ะ ครับผม
หลายตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมังกรหน้าตรงไหล่บ้างอนกและก็พญาอินทรี
ครับผม
นะครับแล้วก็มันมีหลายอย่างในตัวเดียว
ครับใช่ฮะ
นะครับแล้วหน้าก็ทรงมังกรเลย
ใช่ครับผม
มันมีแบบผ้าคลุมตรงปิดตูดด้วย
ใช่ไง
คล้ายๆกับเฮ้ยเราอายตูดหรือเปล่า
เออ
แบบถ้าเกิดว่าหำมันโผล่มันตุงขึ้นมาเนี่ยเราก็มีแบบผ้าขาวม้าเนี่ยมามัดไว้เห็นไหมว่าเขาเขาเยอะมาก
ใช่ ใช่ยังไง
ถ้าเกิดว่าเรานับเขาเนี่ยประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
มึงยังไม่เลิกนับเขาอีกหรือยังไง
เอาต้องมีคอนเทนต์ทำ
โอเค
<laughs> ไม่งั้นอันดับนี้มันจะผ่านไปเร็ว
ครับผม
นะครับ
อันดับที่5ครับ Kamen Rider Super Dead Heat Drive นั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยชิโนสุเกะเขาเนี่ยสู้ไม่ได้แล้ว
คือเชสเนี่ยเขามอบให้เขาไม่รอดแล้ว เขาเลยมีทางเดียวนั้นโดยการต้องใช้เข็มขัดนี้แปลงร่าง
และเขาเนี่ยมาหยิบมาใช้เองไงทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นร่าง
เออ
Super Dead Heat Drive
ใช่ครับผม
ซึ่งสวยงามมาก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของหน้ากาก
ใช่
ของเขาเนี่ยเหมือนมันจะผุพังนะแต่ว่ามันดูรวมๆแล้วเนี่ยมันดูสง่า
ใช่ เหมือนกับเป็นการรวมกันระหว่างมาชินเชสเตอร์กับไดเข้าด้วยกัน
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่
ใช่ครับผม
นะครับและเข็มขัดก็ดูดีหน้าตาดูโหดเหี้ยม
เออ ครับผม
ดูแบบตัวใหญ่ดูหน้าเกรงขาม
ใช่มีความสุขที่ได้ดู
ดูแล้วตามันวาวอะไรอย่างเงี้ย
เออครับผม
สนุกสนานนะฮะ
ครับผมคนนึงตามันวาวเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปบดให้เพื่อนด้วย
ถามมันว่า
อันดับที่4ครับ Kamen Rider Faiz Buster Form นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider Faiz Buster Form เนี่ยเป็นคาเมนไรเดอร์ที่ค่อนข้างจะเป็นสีแดง
เฮ้ยยังไง ใช่
สังเกตไหมตรงขาตรงแขนเขาเป็นสีแดงแต่ว่าชุดเกราะเขาเป็นสีขาว
อ๋อครับผม
สีเงินละกันแต่ว่าแซมด้วยสีเหลืองและก็สีดำเล็กๆน้อยๆด้วยความที่หน้าตาเป็นไฟอยู่แล้ว
ยังไง ครับผม
แล้วก็ดีไซน์ไฟนี่มันสวยงามไงแต่ถ้าเกิดเติมสีแดงเข้าไป
ใช่ใช่ ยังไงคุณมอส
เติมชุดเกราะเข้าไปเติมปืนเล็กๆน้อยๆเข้าไป
เออ ครับ
มันดูดี
เออใช่จริง
มันดูแบบเอ้ยมันดูยิ่งใหญ่มันดูน่าเกรงขาม
ครับ
มันดูตูดใหญ่
เออตูดมันไม่ฟีบไงมัน
เพราะร่างนี้มันแบบว่าชุดแดงไงแล้วมันไม่เป็นชุดหนังนะเป็นชุดผ้าสแปนเด็กซ์ส่วนดวงตา
ใช่ เออ อ่า
ไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าส่วนลำตัวมันดูแบบ
อ่าครับผม
ยิ่งใหญ่ขึ้น
เหมาะกับเป็นร่างที่มีพลังมหาศาล
แล้วก็ดูโผล่มาทุกฉากเนี่ยก็สร้างความฮือฮา
เพราะมันเก่งหมดอะมาทีไรก็เก่งไง
นี่คือเหตุผลนะครับที่แบบว่าให้ใช้ร่างสุดยอดเนี่ยนานๆที่ใช้เนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไพ่พร่ำเพรื่อจนกาก
ใช่
นานๆใช้เนี่ยมันจะเก่ง
หลังๆนี่มันหมดความขลังอะไรร่างสุดยอดเนี่ยแต่ว่าไฟเนี่ยมันยังมีอยู่
เอาร่างสุดยอดมาสู้เนี่ยเฮ้ยยังตบราชันได้
ใช่ครับผมถึงแม้ว่าจะโดนราชันตบกลับก็ตาม
<laughs>
อันดับที่3ครับ Kamen Rider ฮิบิกิ Armored Form นั่นเอง
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider ฮิบิกิเนี่ยร่างนี้เป็นร่างที่สวยงามมาก
โอ้โห
เพราะว่าร่างอันเดิมเนี่ยจะเป็นร่างเกี่ยวกับคู่เลไน
ใช่
ก็คือเขาเนี่ยชอบเกี่ยวกับตระกูลคู่เลไนมากเขาเลยตั้งชื่อร่างแบบนี้
อ๋อ แสดงเขารู้ว่าต่อไปเนี่ยมันจะมี Kamen Rider คิบะที่เป็นตระกูลคุเรไนกับอุลตร้าแมนออฟที่จะมีคุเรไนไกขึ้นมาอีก
แล้วเขาเนี่ยต้องทำการเอาชุดเกราะสีแดงเนี่ยมาเปลี่ยนร่างตัวเอง
ยังไงฮะ
กลายเป็นร่างเกี่ยวกับคลิปเหลือง
โอ้แต่ร่างนี้เนี่ยกว่าจะใช้ได้เนี่ยต้องฝึกฝนร่างกายคุณมอส
เพราะว่าดาบเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายตรงเนี่ยใช้ไม่ได้
ใช่ฮิบิกิมันไม่ใช่สายตรงไงเป็นสายเหลือง
เป็นสายอะไร สายเหลืองดาบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้หลายคนไม่มีใครใช้ได้
ครับผม
นอกจากคุณฮิบิกี้เนี่ยใช้มาปุ๊บ
เฮ้ย
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันรู้สึกมันหนักแต่ว่าเขาก็สามารถแปลงเป็นอาร์เมอร์ฮิบิกิได้
เออครับผม
ด้วยการที่เขาได้แปลงร่างครั้งแรกเนี่ยทำให้เขาเนี่ยตัวสูงถึง2
เออ
เมตรด้วยกัน
เพราะว่าส่วนสูงมันเพิ่มมากขึ้น ผมก็ไม่รู้กันคนแปลงร่างคนเดิมแต่ว่าพอร่างเปลี่ยนอ่ะส่วนสูงเพิ่มขึ้นว่ะ
แล้วพอเรายืมเทียบกันนะเอ้ย
อะไรอ่ะ
สูงเท่ากันว่ะ
เออ
<laughs> แล้วมึงจะมโนความสูงขึ้นมาทำไมแต่ว่าด้านหลังเนี่ย
ใช่ ยังไง
คล้ายๆกับมีดาบแต่เขาไม่เคยฟักออกมาเลย
เพราะว่าฟักออกมาก็ไม่มีอะไรเพราะมันมีแต่ด้าม
<laughs> ก่ออะไรต่างๆนะมันดูสวยหน้าตายังคงเดิมแต่ว่าด้วยความที่เป็นสีแดงเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยดูดี
ใช่ อันดับที่2ครับ Kamen Rider โอ๊ตทาจาดอคอมโบนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider Ghost ทาจากระดอคอมโบเนี่ยเป็นร่างที่ค่อนข้างที่จะดูดีด้วยความที่เป็นสีแดงทั้งหมด
อ่า อ่าครับผม
และกว่าจะได้ร่างนี้เนี่ยต้องยื้อยุดฉุดกระชากกับอังเนี่ยมานานมาก
เออเรื่องจริง
เพราะอังเนี่ยเขาเรียกว่าลีลาเหลือเกินกว่าจะได้ร่างนี้ได้ด้วยร่างนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยดูดีเพราะว่าทรงพระเอกแล้วเพื่อนพระเอกมารวมร่างกันมันก็ต้องดูดีเป็นธรรมดาด้วยความที่เป็นนกฟีนิกซ์เนี่ย
อ่า อ่าครับผม เออ เออครับผม
ทำให้เขาเนี่ยเฮ้ยหน้าตาเนี่ยก็โฉบเฉี่ยว
ใช่
ตรงลำตัวก็โฉบเฉี่ยว
ใช่ครับผม
ตรงขาก็โฉบเฉี่ยว
จำได้ว่าร่างนี้มันมีกางปีกได้ด้วย
กลายเป็นสัตว์นรกได้ด้วย
ใช่ฮะอย่างเช่นไอสัตว์มอสอะไรเงี้ย
โอเค
สัตว์นรกแน่นอน
ถือสวยงาม
ครับผม
นะครับเป็นสีแดงถ้าเกิดไรเดอร์เป็นสีแดงเนี่ยมักจะสวยทุกตัวแล้วด้วยความที่มันแบบมันเพรียวมันไม่มีอะไรมากมายไม่มีแบบว่าสีอื่นไม่มากมายมันดูว้าว
เออ เออ ครับผม เออ
มันดูดี
ใช่ครับผม
นะครับแล้วส่วนขาเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนมันมีแบบหนามแหลมๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยไง
เปลี่ยนเป็นตีตะขาบอะไรเงี้ย
อะไรอย่างงี้
แล้วก็เป็นตีงูอะไรเงี้ยแบบปลาไหลอะไรเงี้ย
เออ มันมีเป็นนกขามันสามารถแบบว่าเป็นนกเหยี่ยวจิกศัตรูได้
อ๋อ อ๋อโอเค
มึงก็อะไรปลาไหลอะไรของมึง
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นไรเดอร์ตัวอะไรดีไซน์เป็นยังไง
ครับผม
ก็คือ
KAMENRIDER อากิโตะ Burning Form นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า Burning Form เนี่ยคล้ายๆกับซูเปอร์ไซย่า
มันยังไงอ่ะ
เพราะเขานี่มีกล้าม
กล้ามโตเนี่ยคุณหมอนะ
แล้วสังเกตดีๆกล้ามเขาเนี่ยมันจะมีเส้นเลือด
อันนี้คือเขาเบ่งพลังจนขีดสุดจนเส้นเลือดมันปูดขึ้นมากล้ามเนื้อมันตุงขึ้นมานูนขึ้นมา
และสังเกตไหมแบบว่าไอเนี่ยไม่ใช่รอยยับจากกางเกงนะเป็นกล้ามขา
อะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้เขาฟิตหุ่นมาเพื่อแบบว่าร่างนี้เลย
แน่นอนฮะเรื่องร่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะหัวโตไปหน่อย
โอ้โห ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนขาเนี่ยจริงนะสีแดงที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่สีแดงทมิฬอะไรมากมาย
ครับผม
สีแดงคล้ายๆกับเป็นสีแดงที่คนกำลังโกรธมาก
เออ
คล้ายๆกับกินส้มตำแล้วแบบหน้าแดงๆ
ใช่ใช่
ตัวก็เลยแดงตามสีหน้าเลยนะดวงตาเขาเนี่ยเป็นสีเหลือง
เออ
แล้วก็เขาเขาเป็นสีแดงแล้วเขาเขาแยกออกมาด้วยซึ่งเขาเนี่ยเขาแยกออกตลอดเลยนะ
เนี่ยไง ใช่มันหุบไม่ได้ไง
แล้วก็ตรงแบบข้อมือเนี่ยจะมีตะขอไว้อยู่
ไปเกี่ยวไปฟันเขา
ไปฟันเขา
ไปจ้วง
แล้วก็เขาก็จะมีอาวุธด้วย
ครับผม
นะครับก็ถือว่าดูดีนะครับดีไซน์โดยรวมดูดีคล้ายๆกับหมัดดาวเหนือคินชิโร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ซึ่งแบบว่ามันร้อนแรงจนขั้นว่าต้องมีหมัดพลังเพลิงด้วย
ก็ถือว่าดูดีที่ได้ดูนะแล้วก็มีความสุขตามันวาว
ครับผม ใช่
อมทุกข์ที่ได้ดู
อมทุกที่ได้ดูมันดูโฟฟันหรือเปล่า
ขอจะกลับไปที่นี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับซิมระดับไรเดอร์สีแดงสุดงามที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นไงครับผมคุณแจ๊คครับ
หลายคนนี้ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะ
ครับ
ว่าชอบไรเดอร์ที่แบบสีแดงไหนที่มันดูสวยดูงามตามความคิดเห็นทุกคนเลย
ครับ
อันที่ไม่มีในยกตัวอย่างมาในคลิปนี้ก็บอกมาได้ว่าชอบอันไหนนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย
ครับ
ถ้าไม่ชอบทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าโท
อะไร
ไอสัตว์แจ๊ดไอสัตว์นรก
ด่าอย่างเดียวแหละไม่รู้ว่าด่าเรื่องอะไรผม บางทีก็งงเหมือนกันนะ
บางทีแบบว่าเอ้ยเขาก็พิมพ์แชทมาบอกว่าเฮ้ย
อะยังไงฮะ
ไอสัตว์แจ๊ดผมก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยคุณแจ๊ดเขาทำผิดอะไร
ผมว่าไอ้ตัวแกนนำก็ไอ้นั่งข้างผมเนี่ยแหละ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรครับ
Facebook Fanpage For Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขาว่าฮะมึงเขาหล่อได้ไง
ผมเนี่ยรอแต่คนที่มาซื้อเสื้อเท่านั้น
อ่า
ตอนนี้ก็เหลือเสื้อหนังแมวกับหนังหมีนะ ก็มีให้จับจองอยู่เลิกเพ้อฝันถึงหนังหมาได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีให้แล้ว
มันเป็นอดีตไปแล้ว
ผมบอกเลยว่าให้รีบซื้อไง ก็มาทักอยู่แล้วเสื้อหนังหมาหมดยังมันไม่มีแล้วอะไรกันเนี่ย
ไปหาหนังหมีหนังแมวใส่กันแทนแล้วกันสวยเหมือนกัน โอเคนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
วู้ฮู้ โย